ใส่ให้กูน้ำเว้ย
เอ้า กินยากกินซ่าซะเดี๋ยวนี้ขอท้าจะเด้โอ้ยยามฝนยามฟ้ามันก็เป็นจังซี่ละ เฟื่อยก็จะเป็นดังยากดังซ่าสิได้ปิ้งบ่ดอกไก่มื้อนี้เนาะโอ้ยลูกค้าก็จะฝ่าวมาเด้อมื้อนี้เด้อ ฟ้าครึ้มฟ้าห่วงโอ้ยคนละเงือดหลายการค้าการขายมันขายหน้าฝนมันขายของลำบากอีหลีเด้ โอ้ยจังซี่ละชีวิตแม่ค้าขายของผู้เดียวจักผัวจักลูกไปซ้าย บักม่วงก็คือมัดตั้งแต่เยียนก้อนผุดขายพอได้ออกอยู่
โอ้ ตำปากปูสาวแหล่
จะมาแต่สายพ่อใหญ่นี้
แหล่ มึงเปิดร้านตำบักหุ่งที่บ้านนี่
โอ้ขอของหัวกันสิเปิดไม่หลับปฐมมาเลิกคอย
ว้า
เจ้าสิไปใส่มาใส่นี่
นี่แม่ค้าหน้าหมามึงเอาแมนสุย่างสุแนวเนาะ
เอาใกล้กับมันได้
แล้วก็ขายปลาแห้งแล้วก็ขายปลาส้มแล้วก็นู่นนี่นั่นมึงขายตำบักหุ่งอีกติ
เออเอาสุยางสุแนวละข่อยเต็กขายหลายปานยังบ่มีเงินใส่อยู่ยังบ่พอใส่อยู่เงินคล้องก็ได้จะไปล้างไปใส่
ตำแซ่บปะยะนี่
โอ้ยรอมึงโหลดฝีมือข่อยนะก็ได้กินกะติด
โอ้ยตำบักหุ่งปิ้งไก่พี่น้องเอ้ยสาวแหล่บ้านโอ้กูสิโปรโมทใส่อ่ะพี่น้องเอ้ย
โปรโมทซะ
เออนี่มาเล่นมาเยี่ยมมายามร้านสาวแหล่ตำปากโปพะนะคุณ งึดงอกูสิกินบ่นี่ ย่างปากกูโปกับพ้องกัน
ฝนตกดีดีเพื่อนไฟข่อยก็จะมันดังกว่าบ่ติดพ่อใหญ่นี่
เอา
บักหุ่งข่อยก็บ่ได้ฟักได้ฝานอยู่
เอาสิเอาสิแหละ
เอาจังไหนคะ
กูสิมาอุดหนุนจุนเจียมึง
เอาคือมาดีแท้เอาพอดีตัวล่ะเพื่อปฐมมาเลิกไหม
ที่มึงจะโขกเนี่ยนะ
เอาอยากกินบ่
เออ
ว้ายจะเอาตำหยัง
มึงมีตำหยังแน่ท่านน่ะ
โอ้ยเขาก็มีเหมือนสุดตำแล้วเนาะ
ตำปลามีบ่
โอ้ยบักหอยเหมือด
เอา
มื้อนี้ตำบ่ทันได้ดอกตำปลาก็ได้
ตำทะเลมีบ่บ้าน
บ่มี
โอ้มึงก็ว่ามีมันตัวอย่างสุดแนวแหละเดี๋ยวนี้
เอากะมีบ่สุอยางอะไรเนี่ยเจ้าสั่งอ่ะมันบ่มีพ่อใหญ่อันนี้คนละเงินกว่าจะจันใจอีดี
ตำมั่วมีบ่
ตำมั่วหมู่บ้านนี่มีอยู่มื้อนี่ข้าวปุ้นเหมิดนี่มากินตำปลาร้านี่ตำเล่าๆบ้านเฮานี่
เอาตำปลาร้า
เออ
เอา ตำปลาร้ากับตำปลาร้าซะนะใส่บักพริกหลายนะ
เอาบ่เผ็ดจะบ่ใส่บักพริกหลายจังได๋จังก็เป็นบ้าบ่
เจียมบ่ใส่ เนื้อบักหุ่งก็ใส่หน่อย
เอา เนื้อบักหุ่งใส่หน่อยๆซั่นบ่
เออ
จ้าได้ค่ะปลาแดก
ปลาแดกบ่ใส่ตอนเด้อ
ปลาแดกบ่ใส่ตอน
เออใส่น้ำนิดเดียว
เอาแต่น้ำหน่อยเดียวเนาะ
น้ำหน่อยเดียวบักนาวบ่ใส่หลายใส่งี้มเดียวหน่อยๆใส่ให้กูน้ำเว้ย
เอากินยากกินซ่าซะเดี๋ยวนี้ขอท้าจะเด้ปาติโต มาตามเอามาเฮ็ดเอามา ปาดตีหน้าตีหน้าตีหน้าตีนี่มันจะกินดีบ่คนมันจะกินดีบ่ปาติโต เจ้าเป็นขึ้นมาเป็นนักสี่ขอท้าจะเด้ขอนี่เป็นแม่ค้าเจ้าเป็นลูกค้าเจ้าสิกินได้ต้องกินตัว
เอาเงิน
เขามากิ้งเขามากล้ามาเปิดดอกร้านค้านะขอท้าเจ้าเด้ปาติโตสิมากิ้งแต่ข่อยบอกปาดซักนั่นซักนี่ซักเอานู่นเอานี่ปาดอยากกินอยากกินได้ตับเอาตับเอาจังได๋สิมาซักเอาซักเอาปั่นแม่ค้าลูกแม่ค้าตามสั่งแต่เหอะร้านตำบักหุ่งกระดอกกระเดี่ยเขาก็เป็นแม่ค้าเขาก็บ่ด้วยความมั่นใจก็ดอกเขาคอยมาเปิดร้านให้คนกินไฟกับมันติดไฟมันติดเอาไปกูสูดมันมือมัน กูก็สูดเหอะ